ตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มุตังสารังคัาฉามิธรงมสาฉานิฆาฉามิสารันคัจฉามิโนติยอมปิพุทังสรณางคัาฉามิโุติยัมปิพุทังสจฉานิตาฏัมิ กติยมติกละนังค <uki> ัม <t> ต <sixteen> ิรธลนังคจฉาเมกติยมติพุธังจละนังคาัมมิงนังามกติยมติธรรมังจละนังคตหาเม